ผมเจริญทองพิทุลครับมื้อนี้ได้มาเบิ่งเป็นสูบปลาครับ สูบห้วยปลา ห้วยระหว่างห้วยนาทมนะครับ ห้วยนาทม เป็นสูบปลาถนนเส้นนี้ก็คือไปสีเมืองใหม่แหละครับ มาจากตาลสุมครับถนนเส้นนี้ สูบปลาหาอยู่หากินตาม วิถีชีวิตชาวบ้านครับ สูบปูสูบปลากันครับ นี่คือวัดหลวงปู่สวนครับ เจดีย์หลวงปู่สวนครับ ที่เห็นภาพนี่ครับ เป็นมาครับ แล้วก็นี่คือห้วยนาทมเป็นป้ายบอกครับ เที่ยวชมบรรยากาศครับ บ้านนอกบ้านนาครับ ที่พาลูกไปเรื่องข้างล่างครับมันกำลังสูบปลากัน พาลูกไปสูบปลา ใส่เครื่องใส่เครื่องสูบน้ำครับ ปับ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  น้ำไหลมันเป็นลำห้วยมาจากพุ่นละครับ ลำห้วยไหลมาจากพุ่นละครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่ข้างล่างก็คือเป็นสะพานครับเป็นลำห้วยครับ แต่ก่อนเป็นเป็นไม้ครับ แล้วก็มีการพัฒนาเป็นคอนกรีต พาลงไปเบิ่งครับ หาน้ำหน้าฝนนี่น้ำสิแห้งมาครับ พัดพวกเศษไม้เศษหยังมาเยอะแยะเลย มาเบิ่งปลาผม
โอ้ยปั้นปลาเบิ่งวะ ปั้นปลาเบิ่งบ่เนี่ย
โอ้เยอะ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 โอ้เยอะเยอะเยอะครับ มีปลาดุกปลาเข็ง ปลากีเดือด ปลาคอ มันมีบอล โอ้กระปูกระปูมีกระปู ปูหนีบอีปิอีปิโอ้ปลา <laughs> ไฟเบิ่ง เอ้ย หมื่นกับหมื่น โอ้ กระสูบใส่เครื่องสูบน้ำครับสูบไปเรื่อยๆครับมันจะบก ว่าคือไหลกลับมานั่น น้ำคือไหลกลับแล้ว อืม วันนี้พ่อปลาไหลป่ะพ่อ
โอ้ยมีบ่ค่อยมีเลย
มีบ่ โอ้ นี่แหละนักล่าเพิ่นนักล่าเพิ่น พ่อใหญ่แซง นักล่าปลาแห่งลุ่มน้ำแห่งลุ่มน้ำนาทม โอ้ปลาเข็งปลาเข็งพุ่น อืม ไปยังไงโอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอเอาคือบุคุบเอาเหรอ ห่วย โอ้ มันกระโดดคุบเลย สอนเอาหำสอนสอนสอน เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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  โอ้ยลงแล้วโอ้ยบ่ทันนำกล้องก็จับนำบ่ทัน น้ำเนื้อหน่อยเดียวคือโอ้ยมันไหลกลับหำ
จับแต่ว่าหาบ่ดีอยู่ครับ
สายบ่มีบ่
หาบ่มีที่
สายบ่มีโอ้สายตัวบ่มีพี่น้อง
ไปยาวยาว
เงาโพด สายสั่นเหมือนไปสายสั่นน่ะ หาอยู่หากินครับพี่น้องอืม นี่นี่เอาเนี่ยเนี่ยข้างหลังนี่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 โอ้ย ผู้อยู่เทิงนี่เห็นตาดิ
โอ้ยเขามากระโดด
อืม
โอ้โหไหลมาเลย
ไรครับ ผมมีสายต่อ ก็ซ้ำโมสูบแล้วบัดนี้ เฮ้ย
ไม่ไหล
เอาคือบ่คือบ่มีน้ำออกแล้วบัดนี้ โอ้ตัวใหญ่ก็มีแล้วนี่นะตัวใหญ่ก็มีแล้วคุณ
ใหญ่แล้วคน มาหน่อย
อ๋อ
ใหญ่กับพี่แบบ
ใหญ่มีใหญ่มี
ทำขาผมกับแพ้
บ่มันบ่มีขี้ตมนะมันบ่ไปไสบ่ได้ ปลาเข็งหน่อยมัน ครับผมเจริญทองพิทุลาครับขอจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวสิถ่ายอีกช่วงหนึงครับช่วงที่มันน้ำบกเบิดแล้วสิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้องเบิ่งครับ ยายยายอันหน้าเบิ่งกล้องได้นี่ สวัสดีครับในที่